สวัสดีครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้พาเอาไอ้ปืนยิงปลาออกมาจอบเบิ่งปลาข้างทางครับ เห็นปลากระสูบนะครับ ผ่านมาออกมานามื้อเช้านี้เห็นปลากระสูบ พุ้นครับ นี่ครับ อันนี้มันเป็นหน้าท่อนะครับ เห็นคือจั่งมีปลากระสูบเป็นสีไข่หลายแหน่ก็เลย โอ้ บ่ได้ตั้งอันนี้มันตรงจับเจือเนาะ นี่ครับ นี่ อันติ่งน้ำอยู่นี่แม่นปลากระสูบเบิดนะครับ มีเป็น 20 โตครับ แต่บ่รู้ว่าจะยิงถืกจักโตนะครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่ง อันนี้อยู่ข้างทางนะครับ นั่น ข้างทาง จอดอยู่ข้างทางเลยนะครับ นี่มันก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยปะปนกันไปครับ อยู่หน้าท่อครับ ตัวนี้มันเป็นท่อลอดพื้นท้องทางนี่ ไอ้ไปทางพุ้นก็เป็นบ่อลุบนะครับ หมายยิงปลาชะโด ออกไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวสิขึ้นปืนมาลองเบิ่ง มาจอบยิงปลากระสูบ ตรงหน้าท่อนี่แหละ เดี๋ยวสิจอบลองเบิ่งว่าจะได้จักโต โอเคครับ เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ก่อนครับ นี่ครับ ขยับลงมาใกล้ๆจักหน่อยครับ ย้านยิงบ่ถืกนะครับ เดี๋ยวจะลองเบิ่งจักโตครับ เบิ่งว่าเสือกลอยบ่ บ่น่าจะถืกครับ โอ้ย ปลามันบ่ฟูขึ้นมาสูงนะครับ ว่ายิงลัดลองเบิ่ง อ้าว สงสัยเสียลูกครับ เดี๋ยวเอาลูกปืนขึ้นมาก่อนครับ พุ้น ลอยไปพุ้นแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามันเข้ามาใหม่ครับ เดี๋ยวเอาลูกขึ้นมาก่อนครับ บ่ได้ยิงดนนะครับ ก็เลยพลาดไปนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งตัวนี้คือตัวใหญ่ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นจักหน่อยก่อน ยังบ่ อ๋อ ลอยลงพื้นใช่ไหม เดี๋ยวถามมันขึ้นก่อนนะครับ โอ้บ่ได้จับ ไอ้ยิงปลามาแม่นเกือบ2 เดือน 3 เดือนแล้วบ่ อันนี้เห็นมันมีปลาสูบลอยก็เลยอยากเอาออกมาลองเบิ่งซื่อๆยิงบ่ถืกครับบาทแรกยิงบ่ถืกนะครับ เอาลงไปละ เดี๋ยวรอจังหวะมันขึ้นมาใหม่นะครับ ปลากระสูบหลายอยู่นะครับ แต่ว่าผมจอบเบิ่งถ้ายิงโตมันไข่ใหญ่แน่นะครับ ตัวน้อยนี่ยันยิงบ่ถืกครับ ก็เลยหาเบิ่งตัวไข่ใหญ่ เลือกเอาตัวใหญ่กว่าหมู่ดีกว่า ยิงตัวน้อยนี่มีสิทธิ์พลาดหลายนะครับ ตอนนี้มันไปจุ่มกันอยู่ป่าบัวพุ้นครับมันบ่ออกมาไกลเลย ยืนอยู่ริมตอฝั่งเลยนะครับบ่ได้เฮ็ดหางเฮ็ดหยังโอ้นี่เด้คืออยู่ลึกแท้ล่ะ ลองเบิ่งกันนะ ถูกบ่ โอ้บ่ถูกครับบ่ถูก ลูกดอกยังแล่นลบคืนมาอยู่ มันอยู่เลิกโพดบ่ถูก แต่ว่าโตมันไข่ใหญ่หั้นนะก็เลยยิง นี่นั่นนี่ก็มีนะครับแต่ว่าโตบ่ใหญ่ปานใดส่ำ3 นิ้ว แล้วก็อยู่เลิก เมื่อกี้นี่โตไข่ใหญ่เนี่ยก็เลยยิง เอาไหมครับยิงอยู่นี่จนค่ำมันก็สินะบ่ถูกบ่ ลองเบิ่งไหม อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับบ่ได้ออกคลิปดนนะครับ ตอนนี้กลับขึ้นมาจอบปลาอยู่ข้างทางคือเก่านะครับ ขึ้นมาจอบปลาข้างทางคือเก่าบ่ไหวมันแดด ลงไปเลาะเบิ่งมันแดดนะครับ ปลาก็บ่พอมี ปลากระสูบโตบ่ใหญ่เฮาอยู่นี่นะครับ ปลากระสูบโตมันบ่ใหญ่เฮาอยู่นี่ แล้วก็มันแดดพร้อมก็เลยกลับขึ้นมาข้างทางมาเข้าห่มคือเก่า มีปลาอยู่เด้เฮ็ดจั่งใดจั่งยิงถูกวะ นี่นะครับปลาลอยเต็มอยู่ข้างล่างนี่นะครับ แต่ว่ามันยังบ่มีตัวใดโผล่หัวขึ้นมา อันตัวซุมมันใหญ่ๆแท้ๆอยู่พุ่นนะครับ อยู่ตรงปลายปืนเลยนะครับดอกบัวขาวๆพุ่นนะครับตัวใหญ่ อันนี้ตัวน้อยมาอยู่หน้าท่อนะครับอันนี้ ต้องได้รอ ต้องได้ถ่ายมันขึ้นมาผิวน้ำดีๆก่อนนะครับจึงยิง แต่ว่าผมนะบ่ท่าครับผมใจร้อนยิงเลย แล้วก็บ่ถืกครับ โอเคครับเดี๋ยวจอบเบิ่งกันซะก่อนนะครับ ถ้ามันมาหลายๆซะก่อนจัง เบิ่งกันครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว แต่มันคืออยู่เลิกแท้ล่ะ โอ้ มาไล่ปลาน้อยอยู่แต่มันอยู่เลิกนะครับ มันต้องมีจังสักตัวละขึ้นมา ถ้าจังหวะมันขึ้นมาสักตัวก่อนนะครับ นี่ โดนครับ ตัวนี้โดน คิดว่านะครับ เอ้า ใช่ล่ะ ใช่ละบักหลา ใช่ละบักหลา เออ เดิน โดนนะครับ คิดว่าโดนอยู่ ใช่ละละ นี่ โดนนะครับ ตัวนี้โดนนะครับ พูนครับ พูนครับ โดนครับ ตัวนี้ เอาถ่ายไปซะก่อน มาแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับ นี่ครับ โดนไปแล้ว ได้ โอ้ ได้จอบมันขึ้นมา ป้อนหน้าขึ้นมาดีๆก่อนค่อยยิงนะครับ บ่ซั้นบ่ได้โตแท้ๆเด้ นี่นะครับ ถือว่า กับบ่แม่นตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ ยังตัวน้อยมันอยู่นะครับ ได้จักนิ้ว 4 นิ้ว 3 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วได้อยู่ ไหว ตกใจเลยเว้ย นี่นะครับ 3 นิ้ว ได้อยู่ครับ 3 นิ้วนะครับ นี่ อันนี้มันป้อนหน้าขึ้นมา ยิงโอ้ ฟุกนะครับ ลูกฟุก ลูกฟุกเข้าเบ้าตานะครับ ยิงเข้าเบ้าตาเลยลูกฟุก นี่ นี่นะครับ โอ้ ยิงปืนไป 3 บาทจังถืกตัวหนึ่งนะครับ บ่ได้ยิงโดนนะครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ยิงลูกฟุกครับ เข้าตา แล้วก็แผลออกก็ออกตรงข้างตรงนี้ ฮะ อันนี้ยังบ่แม่นตัวใหญ่มันนะครับ ตัวใหญ่มันใหญ่กว่านี้อีก แต่ว่ามันบ่เข้ามา ใจฮ้อนครับ ยิงก่อนเลย โอ้ มันจะมาคล้องกันเป็นตาหน่ายแท้ละสายบัดนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ ได้มาแล้วหนึ่งแต้มครับ มาอยู่ในฮ่มนี่แหละดีแล้ว ไม้กับไม้ข้างทางนะครับ นี่ รถผ่านไปมาอยู่ บ่หลุบครับ มันเป็นคลองแล้วก็พื้นตรงนี้มันเป็นท่อน้ำ เอา พื้นตรงนี้มันเป็นท่อน้ำลอดไปพุ่นนะครับ ลอดพื้นห้องทางไปพุ่น น้ำมันสิไหลลงบ่อหลุบนะครับ น้ำมันสิไหลลงบ่อ โอเคครับ เก็บปลาครับ ใส่ละ นี่ เก็บปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวหางยิงใหม่ครับ ครับผม ตอนนี้เสียลูกไปแล้วสองลูกนะครับ ผมยิงลงหน้าท่อครับ จักมันมีอิหยังอยู่ในหน้าท่อนี่เสียไปแล้วสองลูก ถืกทางอยู่บ่วะ ลูกนี้เป็นลูกสุดท้ายที่เอามานำมื้อนี้นะครับ ผมยิงลงตรงนี้แหละหน้าท่อนี่แหละเสียไปแล้วสองลูกจักมันไปเกาะหยังอยู่ช่วงทางปลายปืนน่ะช่วงนั้น จักมันเกาะอิหยัง เสียไปแล้วสองลูกได้ปลาตัวเดียว <laughs> ไอ้ลูกนี้ลูกสุดท้ายที่เอามานำ ผมว่าผมจะบ่ยิงลงแล้วล่ะตรงนั้นนะครับ โอ้ช่วงนี้ยังบ่เห็นปลาชะโดเลยนะครับ ปลาชะโดยังบ่เห็นลอยตัวเลย แล้วก็ผมก็บ่ค่อยจะได้เข้าไปหมายปลาชะโดนำนะครับ แต่ว่าถามเซียนผู้เพิ่นไปอยู่ตลอดก็เพิ่นก็ว่าบ่ค่อยมีปลา โอ้โหมันโตใหญ่อยู่เด้ ปลาชะโดครับขึ้นมาครับ เห็นปลาชะโดขึ้นมาจิบน้ำอยู่ทางปลากระสูบใหญ่เข้าไปนั่นล่ะ เป็นบุญน้ำเป็นตัวใหญ่อยู่เด้ผมสิบ่ยิงลงอีกแล้วนะครับนั่นนี่ครับเสียไปแล้วลูกสองลูกนะครับผมสิจอบยิงทางพุ่นเลยนะครับถ่ายยิงตัวใหญ่เลย เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งกันครับ มา ถ่าเบิ่งกันมารอชมกัน ไอ้ยิงใกล้ๆก็ยังบ่ถืกบัดทีนี้สิยิงไกลครับ นี่ เอามา3ลูกเสียไปแล้ว2ลูก โอเค จะไม่ยิงลงอีกแล้วตรงนี้นะ <laughs> สิยิงไกลๆครับ เผื่อว่าลูกมันไม่ติดมันจะได้ยิงอีก โอ้อยู่ตรงนั้นสงสัยมันเป็นหมู่ลูกปลาชะโดแน่นอน อยู่กับปลากระสูบใหญ่พู้นขึ้นไปบ่อนพุ่นแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นแล้วปลาชะโดไอ้ ส่ำแขนนี่ครับมันน่าจะมาเป็นฝูงนะครับ มาอยู่นำกันกับปลากระสูบอยู่ช่วงตีนนั่น ใบบัวนี่ครับ เพราะว่าเห็นมันขึ้นแต่ละเทื่อนี่ตัวใหญ่พอสมควรอยู่เด้ พู้นอันนั้นก็แม่นพู้ โอ้ปลาชะโดเด้ แต่ว่ามันบ่มีบ่องขึ้นจอบนะครับ บ่ได้เฮ็ดหางไว้ นี่ต้นไม้ก็มีแต่ต้นน้อยๆ คันสิแปลงขึ้นจอบก็ย้านบ่คุ้มครับ เพราะว่าอีกจักหน่อยน้ำมันก็จะแห้ง ปลาชะโดก็จะหนีแต่นี่ละ ก็เลยบ่เฮ็ดหางดีกว่า ยิงได้ก็ยิง ยิงบ่ได้ก็ช่างมัน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งจอบมันขึ้นมาซะก่อน เห็นมันดีๆ ก่อนค่อยยิงนะครับ